ผมชื่อคม ผมรู้ตัวว่าผมเป็นเกย์มาตั้งแต่เด็กๆ และไม่เคยปิดบังใคร ใครๆก็รู้ว่าผมมีแฟนเป็นผู้ชาย นี่คือภูมิแฟนของผม ความรักของเราเกิดขึ้นเร็วมาก หลังจากที่เรารู้จักกันได้ไม่กี่เดือน เราก็ตัดสินใจเช่าคอนโดอยู่ด้วยกัน ชีวิตคู่ของเราก็ไม่ได้แตกต่างจากคนอื่นทั่วไป แต่เรารู้ว่าเราควรมาตรวจเชื้อ HIV เป็นประจำ ตรวจไว้ก็ไม่เสียหายอะไร จะได้สบายใจกันไป แต่ทุกๆ 6 เดือนที่มาตรวจ ผมก็ยังตื่นเต้นทุกครั้ง
UIC สข5271239เชิญค่ะ
ตาฉันแล้ว
ผลออกมาเป็นไงมั่ง
ก็ โอเค ติดเชื้ออะไร
ก็ดีแล้ว เรามีเรื่องจะบอกว่ะ
อะไรอ่ะ
เรามีเชื้อ HIV
อย่าล้อเล่นได้ปะ
ไม่ได้ล้อเล่น เรามีเชื้อตั้งแต่แรกก่อนที่เราจะคบกันอีก
ผมไม่อยากจะเชื่อ มันเป็นไปได้ยังไง ผมนึกว่าเขาจะระวังตัวมากกว่านี้ มีคำถามมากมายอยู่ในหัวผม ผมจะติดจากเขาไหม เราจะอยู่ต่อกันไปยังไง แต่ที่ทำให้ผมนอนไม่หลับที่สุด คือผมจะไว้ใจเขาได้อีกไหม
ไปไหนมา
ก็ไปเที่ยวข้างนอกมาไง
ตกลงว่าเธอจะไม่คุยกับเราเลยใช่ไหม
เราไม่อยากคุยกับคนโกหก
โกหกอะไร
แล้วยาที่กินทุก12 ชั่วโมง ที่บอกว่าเป็นยาบำรุงเลือด จริงๆแล้วเป็นยาต้านไวรัสใช่ไหม
ใช่ หมอตรวจเจอตั้งแต่ครั้งที่แล้ว ตอนที่เราไปผ่าตัด เราจะบอกเธอตั้งแต่ครั้งแรกแล้ว
เราไปติดจากใครมา
ไม่รู้ อาจจะเป็นแฟนเก่าเราก็ได้ เราไม่อยากจะคิด
ไม่จริง แล้วทำไมฉันไม่ติดจากเธอ เธอต้องไปตีอะไรกับใคร หลังจากที่เราย้ายมาอยู่ด้วยแน่ๆ
ไม่เชื่อก็ไม่ต้องเชื่อ เราไม่มีใคร เรามีแต่เชื้อ HIV จะไปไหนเนี่ย
จะกลับบ้านอยู่กับแม่ ไม่อยู่กับเธอที่นี่แล้ว
เราจะทิ้งกันไปอย่างนี้เหรอ
แล้วรู้ไหม ว่าทำไมฉันไม่อยากอยู่ที่นี่ ว่าฉันไม่รู้จะหาความจริงใจได้จากไหน
อย่าไป อย่าไป
แล้วทำไม ไม่บอกแต่ตอนนั้น
เรากลัว
ถ้าวันนั้นผมทิ้งเขาไป ก็ดูเหมือนว่าผมจะเป็นคนเห็นแก่ตัว แต่จริงๆแล้วผมต้องการอยู่กับเขามากกว่าสิ่งใด แม้ว่าตอนนี้เชื้อ
สม
HIV
5271239 เชิญค่ะ
จะมาอยู่ขั้นกลางระหว่างเราสองคน แต่ชีวิตคู่ของเราก็ไม่ได้แตกต่างจากคนอื่นทั่วไป ที่มีเรื่องให้ต้องปรับตัวเข้าหากัน เราป้องกันทุกครั้งที่มีอะไรกัน และมาตรวจเชื้อเป็นประจำ ถ้าตรวจพบเชื้อเร็ว ก็ได้รับการรักษาเร็ว และสามารถใช้ชีวิตได้อย่างปกติ มีไม่กี่คนที่รู้สถานะของภูมิ แต่ที่สำคัญเรารู้สถานะของเรา ไม่ปิดบังกัน ดูแลซึ่งกันและกัน และไม่แพร่เชื้อไปให้คนอื่น